มาตัวครับ โอ้ย
โอ้ยแน่ใช่ตัวของน้องไปไปมามองจ้องเกิดเสียเปล่าน้องเป็นสาวของหน้าตาจ้องใส่แฟนเนื้อนุ่มแน่นผิวพองวันใหญ่ไปสิว่าบ่เหมือนบ่เชิญเด้อพี่มองดีหรือพ่อคนเก่งไม่รักอย่าเบ่งมองตาทะลน ไม่รักอย่ามองสิคนในตาชอบคนสับปะรดเสียจริงผู้หญิงเขาไม่ใจง่ายยอดชายหมายจ้องแต่ฉัน จ้องเอาดูตาเป็นมันถ้าไม่รักฉันจะมามองทำไม มองไปทางอื่นสิพี่น้องนี่ขี้อายขี้อายอุ้ยตายตายพี่จ๋าอย่ามอง มองอย่างว่ามันเสียเวลาดวงตาเสียเปล่าแล้วบางตาเศร้าๆสิมาเยอะแยะยังมองก็ช่างยังบ่มีแฟนบ่มีคนควงแขนแล้วใจไม่กล้ามาจองไว้ไปยังใส่คู่หนูสิบ่ไม่อายใจน้องหวงเดินควงกับใครนะพี่ ดูสิมองเอามองเอาเดินควงเกี่ยวแขนกับเขาไม่รักกับเรามามองทำไม หัวใจน้องนี้สะอื้นไปรักคนอื่นเรามามองทำไม ใจร้ายไม่ว่าไหนๆชอบอกชอบใจเชิญได้ทุกวัน ด้วยกันดูนั่นสิน้องจะมองพวกเราจริงมามองได้ไม่กระพริบลูกตาแปลกใจจริงสินะ เรา รายน้อง ลงเสียงแล้วแนวใช้วงเก่งลงเสียงแล้วแนวใช้วงเก่งมองแล้วแม่งความซ้ำไปใจบ่สนนี่คนคนไม่หลายคนมันที่จนความรักอยู่ดนส่งสื่อเพื่อเลยไว้ใจน้อยเปิดหน้าใจก็รักแค่จ้องมองให้วันไหว หัวใจน้องนี้จากถ้าหากพี่ทำรักสายตามามองส่งได้สายตาเรืองรองไม่รักอย่ามองประเดี๋ยวต้อง โดนดี น้องคนนี้หนีไปพ้องคนใหม่น้องคนนี้หนีไปพ้องคนใหม่ไปสิไปเสียเจ้าคนเมาบ่จริงเหมือนน้ำกลิ้งหยดใส่ใบบอนบ่สะอ่อนสะไลสำใช้มองมาให้ได้เนี่ยแล้วมาสะก่อนหวานว่าท่านได้ตกสิแกงได้จังใดเอาบอกให้ไปแกงทั้งมองน้องบ่สนสะไลสำใช้ขี้มาเย้ย สำใช้ เสียมา เย้ย
เป็นแห้งละ โอ้ แล้วแต่พี่เนาะบ่ต้องคุยดอกเบอร์โทร ผู้โตขึ้นมาแต่โดนผู้โต หลายมื้อละ โอ้ เดี๋ยว เสียง
14 กุมภาวันวา เลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ปลายวันที่ 14 กุมภานางจำน้องจื้อใจบนถือดอกไม้ละมาให้เสือยังคิดเบิ่งครั้งเหลานั่งคุยกันเคยหัวนนตักละพักพิงอีกรังนางจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อคือพ่อละวันนั้นแดไทยหัวใจที่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตละของพี่สบายดวงจิตละของพี่สบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมว่าใดสิโดนว่าใดสิพ้นละจ้องจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวีขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้ซึ่งความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาชังเจ้าจงคืนมา ขึ้นมาบ้านหลังเงินสร้างคนเก่าเพราะเป็นหาเจ้าได้ขึ้นเยาอย่ารอให้ขึ้นพ่อละคนส่งเด้อนะให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนางข้าเจ้ามาเมื่อใจได้ส่งขึ้นเด้อน้อง ให้ส่งคืนเด้อนางน้อง
เดี๋ยวสิได้ถือว่าอะไรเนาะบ่แม่นขนมหวานแต่เช้าเนาะช่วงเช้าก็คงสิพอบำรุงกำลังพอเป็นขยายอยู่ สายๆมาก็น่าสิแต่ง มีเจ้าภาพอยู่แต่ว่าบ่ทันได้วางงานอยู่เนาะ วางงานกัน เอาเจ้าภาพก็พอจะได้หาตกแต่งพาขนมช่วงเช้า เวลาเช้าๆ ช่วงเวลา 17 นาฬิกาก็เป็นเวลาของญาติโยม ในช่วงเช้าก็ตั้งระเบียบ นั่งระเบียบ เจ้าภาพที่เจ้าภาพถวายพระโยมใหญ่โยมน้อย ตอนนี้ก็ บรรยากาศการที่เราทางวัดเนาะ ในเรื่องของเรื่องที่เรื่องมาก นะครับ เรื่องการ
เอาดูกันนะครับเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเอาก็จะได้ขึ้นไปแห่
ตกแต่งตรงเนาะ เปิดงานแล้วแล้วแล้ว
อาไตบัดนี้ เอาไปนั่งประจำที่
โอ้ เอาแล้วสิไปใส่ในพระเจ้ามาเนี่ย ขึ้นเข้าไปแล้วคือออกมา
เออ
ว่า
คนอยู่นี่ก็ติดข้างนอกรถก็ติด
ขึ้นเข้าไปนั่งว่าได้บ่ ไม่เข้าไปนั่งว่าได้ไปรับรองรับรองกันแล้วเวทีนี้ยังบ่ทันตั้ง สาธุจ้ะโอ้20 บาทโยม20 บาทเนี่ยนะ20 บาท เอาไปถึงที่แล้วออกไปถึงที่ ไปถึงที่ก่อน ไปทุกท่าน ขอที่ดีก่อนอ้าวที่ดีก่อนก็จะหลังข้างนี้จะเป็นเป็นสิ่งที่น่ารักของเขา
โอ้คนอย่างเยอะเลย
ก็เราจะได้มากที่เราได้ศรัทธา มากตลอดเนาะ แต่ว่า
เต็มสนามแล้วครับอืม
ตรงนี้ เป็นมาเป็นมา โอ้ยตอนนี้เราเป็นมาเป็นมาที่เลย ได้
ไม่มีที่จะเดินแล้ว
เออ จะเป็นตัว
อายะแห้งพี่น้องเลย สุดยอด
ยกขาด้วยค่ะยกขา
ขี้หินตัวนี้ อายะพี่น้องอายะ
ทดสอบ 3 4 5กราบสวัสดีครับแฟนๆพี่น้องชาวท่าลาดแฟนๆพี่น้องชาวโนนสังแฟนๆจากใกล้จากไกลครับขณะนี้เวลาทำการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก็จนจะถึงเวลาทำการแสดงกันแล้วครับเพราะฉะนั้นแฟนๆ